เชียร์บอลครับวันนี้
พนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับนี่กองเชียร์ของทางหมอนทองวิทยาครับ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับแอดเอก ชีวิตของ นักพากย์อย่างเราอ่ะอย่างของผมเองอ่ะผมเกิดมาชีวิตนี้ผมทำงานช่อง74 ปีผมไม่เคยสัมผัสโอกาสแบบนี้ได้รับโอกาสแบบนี้เลยครับผมเห็น นี่คือมันคือครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าในชีวิตของผมด้วยซ้ำครับ
นี่ครับ ดูครับเกาะรั้วครับเกาะที่ลานจอดรถตึกข้างๆดูครับ โอ้โหเราเห็นที่ไหนครับเห็นวันนี้ครับ
ที่เชียร์จบแล้ว
และอย่างที่บอกครับครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นสนามสุดแปลกครับ คือวัน แข่งขันของทีมชาติไทยตั้งแต่สมัยพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ
ครับ
ที่ล้นมาที่ลู่วิ่งอะครับ
ใช่ครับมัน
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นนะครับที่สนามสุดแปลกครับ
นานมากแล้วครับไม่เคย มีสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริงๆจากหัวใจเลยครับ
โอ้โห ดูครับ แน่นจริงๆนะครับเราถึงบอกว่าเราขออภัยจริงๆครับคุณผู้ชมตอนนี้ไปชมจอยักษ์ LED ที่หน้าสนามที่หน้าอาคารนิมิบุตรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแน่นทุกที่นั่งจริงๆครับ
แล้วก็ภูมิใจแทนน้องๆนักกีฬาที่
โอ้โห
เพราะนี่คือมากกว่า 20,000 กำลังใจที่มาชมที่สนาม
20,000 ที่นั่งเต็มความจุครับ กองเชียร์อบจ.ชัยนาทกองเชียร์ของทางหมอนทองวิทยาครับมากันเต็มความจุครับ ไม่มีใครอยากพลาด moment นี้ครับ moment ที่ทั้งประเทศไทย รอดูครับ นี่ครับกองเชียร์อบจ.ชัยนาทครับมาตั้งแต่ รอบแรกๆครับ รอบรองชนะเลิศก็ไม่พลาดครับและรอบชิงชนะเลิศก็ต้องไม่พลาดครับ กองเชียร์หมอนทองวิทยาครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับ ขนความฝัน กันมาอย่างเต็มที่ทั้งสองทีมอยากจะคว้าแชมป์ครับแอดอาร์ตครับก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศนี้ครับ
ครับ ผมเกิดมาผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผมไม่เคยเห็นผมเห็นแต่ในทีวีตอนแบบ ตอนต่างจังหวัดนะครับเวลาดูทีมชาติไทยเฉยๆครับ ผมสมัยผมเรียนผมอยู่อ่างทองผมเห็นอย่างนี้ในทีวีเท่านั้น ในช่อง7ด้วยนะครับผมเห็นแบบนี้ในช่อง7ในทีวีแต่ผมเด็กมากแบบ 5-6 ขวบอะครับไม่รู้ว่าวันหนึ่ง ผมจะได้มาพากย์แล้วก็อยู่ในที่ตรงนี้ผมดีใจมากครับ
นี่ครับกองเชียร์อบจ.ชัยนาทครับที่มาครับตอนนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเยอะครับแต่กองเชียร์ชาวชัยนาทตอนนี้เยอะกว่าที่สนามศุภชลาศัยครับ
เป็นภาพ
โอ้โห
ไม่ใช่ภาพ ถือว่าเป็นกระแสที่ดีมากๆ
ดูครับกองเชียร์เต็มจริงๆครับไม่รู้จะเต็มยังไงครับ ขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณทุกเสียงเชียร์ครับ และ
เอาละครับ
ที่สำคัญเขาไม่ได้เพิ่งมานะครับเขามากันแต่เช้าครับมาจองที่นั่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็คือว่าตอนนี้สถานการณ์สนามที่สุพัชราไสยสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยตอนนี้สนามมันเต็มแบบเต็มล้นนะครับอย่าใช้คำว่าเต็มครับมันคือล้นเลยนะฮะประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับให้ทุกคนไปรับชมกันที่จอ LED ที่อาคารนิมิบุตรนี่ครับคุณผู้ชมดูในภาพครับ ดูในภาพครับ
ก็เนี่ย อยู่ทางด้านล่างนะครับอาคารนี้ไม่บทอยู่ด้านล่างของจอภาพนะครับเดินไปตรงนั้นได้นะครับเดินเลยสนามเทพหัสดินไปหน่อยครับจอ LED ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติไปชมได้นะครับด้านหน้าครับโอ้โหต้องบอกว่ามันเต็มมันล้นด้านข้างไม่ยังเข้ามาไม่ได้ครับ
ครับ
โอ้โหตอนแรกที่ประชุมอย่างที่บอก ราชมังคลากีฬาสถานที่เราพูดครับ
ขวัญและกำลังใจ
วันหนึ่งอาจจะต้องไปครับ
ของเขาค่ะ
เพราะว่าสนามสุพัชราไสยวันนี้แตกจริงๆครับ
ใช่ครับ
หมอนทองไม่ยอมค่ะ
แล้วกองเชียร์จากทั้งสองทีมตอนนี้ก็แน่นแล้วครับรอคู่ชิงชนะเลิศครับ
ใช่ค่ะ
อบจ.ชัยนาทครับรองแชมป์ปี 2023 เคยผิดหวังมาแล้วครับเมื่อ2ปีที่แล้วครับ
ครับ
วันนี้ครับ พวกเขาจะมาขนแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับกับความหวังของพวกเขาครับ ส่วนหมอนทองวิทยาครับกับตำนานรถขนฝันของทางอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาแม้จะเป็นรองครับแต่พัชราใสครับ
ใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่ากองเชียร์เต็มล้น แน่นไม่พอจริงๆครับ
ใช่ครับถือว่า ดีใจมากๆนะครับเป็นตัวแทนของน้องๆเยาวชน ทุกโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็นี่ครับบรรยากาศ
เนี่ยอย่างที่เราบอกนะครับแอดนัทคือสนามจอ LED หน้าอาคารนิมิบุตรคือไปทางซ้ายของจอนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าใครอยู่ด้านนอกใครดูไลฟ์สดอยู่เดินไปทางด้านซ้ายของจอนะครับเดินผ่านสนามเทพหัสดินไปนะครับมีจอ LED หน้าอาคารนิมิบุตรสามารถไปเชียร์ตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ในสนามมันแน่นจริงๆครับมันเต็มไปหมดแล้วครับมันไม่ได้แค่เต็มมันล้นครับ
ครับ
นี่ครับโอ้โหกองเชียร์น้องๆครับ
เลยในการที่จะมา
แต่ง prop มาเต็มครับ
คือบางครั้งบางทีเราก็คิดว่าเหนือความคาดหมายไปหลาย step กับผู้ชม
แล้วดูกองเชียร์ครับ
มากันเยอะขนาดนี้นะคะ
แน่นขนาด
พยายามที่จะ
ทุกที่นั่ง
การเรื่องของผู้ชม
เพื่อมาเป็นสักขีพยานกับความฝันของน้องๆทั้งสองทีมครับ
ใช่ครับ แรงเชียร์กำลังใจแรง
โอ้กองเชียร์อยู่ที่ลู่วิ่งครั้งสุดท้ายคือสมัยตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ
โอ้โหครับ อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
เชื่อจะเหลือครับ
เหลือจะเชื่อครับ
โอ้
แต่ยังต้องบอกครับขอที่ลู่วิ่งนะครับ
โห
ตอนนี้นี่
เดี๋ยวฮะ
อย่าเข้ามาในสนามครับขอลู่วิ่งครับอย่าเข้ามาที่พื้นที่สนามครับ
อยู่ในลู่วิ่งครับเดี๋ยว
เพราะไม่งั้นเราจะแข่งขันไม่ได้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวดูไม่ออกว่าบอลออกตอนไหนนะครับผู้ชมถอยไปหน่อยครับอยู่ในลู่วิ่งครับหรือว่าอยู่หลังประตูครับ นี่มันอะไรครับเนี่ยเชื่อจะเหลือครับ
เหลือจะเชื่อครับ
โอ้
ขอครับขอจริงๆครับไม่งั้นมันแข่งขันกันไม่ได้ครับ
ครับ
ขอที่อยู่แค่ที่ลู่วิ่งครับอย่าเข้ามาพื้นที่สนามครับ
โอ้โหครับ
โอ้โหต้องขอจริงๆครับมันไม่ได้ครับแบบนี้ครับ ต้องขอครับ ต้องขอจริงๆครับขอแค่ที่ลู่วิ่งนะครับอย่ามาอยู่บริเวณตรงพื้นที่แข่งขันนะครับ เพราะเราจะแข่งขันไม่ได้นะครับ ขอออกมาหน่อยครับ อันนี้ก็คือเราก็สุดๆแล้วครับ
โอ้โหครับ ใช่ครับต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในสนามขอความกรุณาด้วยนะครับคือพยายามให้อยู่หลังป้ายโฆษณานะครับป้ายผู้สนับสนุนรวมถึงอยู่ในลู่วิ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าล้นมาตรงข้างสนามเนี่ยมันจะทำการแข่งขันไม่ได้นะครับ โอ้โหนี่คือการตัดสินใจสดๆของผู้จัดทำการแข่งขันจัดเตรียมการแข่งขันผู้จัดการแข่งขันนะครับให้คุณผู้ชมได้ลงมาเพราะมันล้นจริงๆนะครับมันไม่พอจริงๆนะครับ ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับคุณผู้ชม
ขอแค่ลู่วิ่งด้านหลังนะครับ อย่าเข้ามาบริเวณสนามแข่งขันนะครับเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าขอความร่วมมือจริงๆครับ ไม่ อย่าเข้ามาในพื้นที่สนามนะครับ
นี่มันอะไรครับเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเมืองไทยครับนี่มันคือคุณผู้ชมกองเชียร์ที่มีหัวใจในการชื่นชอบการดูฟุตบอลแล้วก็หลงเสน่ห์ของฟุตบอลนักเรียน7คน
แอนโทนีฮัตสันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
โอ้โหครับ
มาดูเกมนัดนี้ด้วยครับโอ้ถึงขั้นต้องโทรศัพท์ครับ
นี่ครับ
ไอ้ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้น
ไอพูดได้4คำ
บ้านแน่นจริงๆ
ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้ว
ดูอยู่บ้านเถอะ
อยู่ที่บ้านไม่ต้องมาแล้วโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
แต่อย่างที่บอกครับตอนนี้ต้องขอความร่วมมือก่อนครับ ให้อยู่แค่ที่ลู่วิ่งนะครับอย่าลงมาที่บริเวณสนามหญ้าครับเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ แค่ลู่วิ่งนะครับ ขอแค่ลู่วิ่งครับ
คือยังช็อกอยู่ฮะผู้ชม
เราช็อกมากๆครับ
คือผมช็อกมากคือแอดอาร์ตกับแอดเอกช็อกมากตอนนี้เดี๋ยวต้องทำสมาธิกันใหม่ในการบรรยายเกมเอาทีละ step เดี๋ยวบรรยายเกมคู่ชิงเนี่ยเดี๋ยวแยกอัลกอริทึมความรู้สึกไว้ก่อนเดี๋ยวแยกอีกทีหนึ่งเอาตอนนี้เอาความรู้สึกของ บรรดากองเชียร์ที่อยู่ในสนามนี้ก่อนแล้วกันครับ
โอ้โห อย่างที่บอกครับ ภาพแบบนี้เราเห็นครั้งสุดท้ายคือฟุตบอลทีมชาติไทยสมัยปิยพงษ์ผิวอ่อนครับแล้ววันนี้เราเห็นอีกครั้งครับ
ครับ
กับกระแสฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD แชมป์ครับ 2025 ครับ สนามแตกครับ แต่ เราต้องแข่งขันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือครับ
ครับ
ให้นั่งเชียร์กันเฉพาะบริเวณลู่วิ่งนะครับ อย่าลงมาที่สนามหญ้าครับ
ครับ
เพราะเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ
ครับ
วิ่งนะคะ
โอ้โห
ไม่ได้จริงๆนะคะ
โอ้
คือ
ครับ
มันไม่รู้กี่หมื่นแล้วครับ 20,000 มันเกินไปเยอะครับ
คือตอนนี้อยู่เหนือความควบคุมแล้วนะครับเราพยายามจะทำทุกอย่างให้อยู่ใน การควบคุมที่เราจะแข่งขันได้โดย
ต้องเลื่อนจริงๆนะคะขอความกรุณา
โอ้โหครับ
พี่จะพูดกับทีมพี่ยังไงคะ
โอ้ตอนนี้ในหูผมไม่ได้ยินอะไรเลยครับไม่ได้ยินคำสั่งจาก OB หรืออะไรทั้งนั้นเลยครับผมได้ยินแว่วๆผมไม่ได้ยินจริงๆขอ ผู้ชมขอเสียงในหูอีกครับคือผมต้อง ขออีกครับขออีกครับมันไม่ได้ยินอะไรเลยไม่มีใครอยู่ด้วยเอาครับมาเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้ยินเลยครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห
ขอความร่วมมือนะครับ คุณผู้ชมถ้าใครเปิดไลฟ์อยู่ก็บอกเพื่อนๆนะครับว่าขออยู่แค่
ครับ
ลู่วิ่งอย่าลงมาที่สนามหญ้านะครับ
โอ้ เราเดี๋ยวจะเย็นๆนะเดี๋ยวได้ชมกันแน่ครับฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศครับเดี๋ยวทยอยจัดระเบียบของผู้ชมสักครู่หนึ่งนี่ครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อรรถรสในการรับชมแล้วก็ ให้รู้สึกว่าอยู่ในกติกาและขอบเขตของการแข่งขันให้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมใจเย็นสักครู่หนึ่ง
ขออนุญาตนะครับใครเปิดไลฟ์อยู่บอกเพื่อนๆอยู่ที่ลู่วิ่ง
ครับ
นะครับเราจะได้จัดการแข่งขันได้อย่างราบรื่น
อีก3ลูกครับยังพอมี
ครับแต่ว่าตาใสเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปชมจอ LED หน้าอาคารนิมิบุตรได้นะครับอยู่ด้านข้างครับ เต็มแล้วจริงๆครับเราปิดประตูไม่ให้เข้าแล้วนะครับ
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เราเห็นใจนะครับคุณผู้ชมที่อ้าวแล้วจังหวะนี้ ปิดกล่องหรือเปล่าครับไม่ได้ครับเซฟเอาไปได้แก่นทองผู้สับตูของหัวหิน
ลูกยิงของพรเทพขออภัยครับเป็นทางธีรพัฒน์สินุดมวงศาครับ แต่โดนแก่นทองเซฟไปได้ครับ พักบอลจังหวะนี้ดีพยายามจะดีดให้เพื่อนครับ ไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับครับทางหัวหินพิทยาคมครับ แล้วโดนแย่งได้ครับโตกลับมาครับทางอัสสัมชัญศรีราชาแล้วยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับธีรพัฒน์ศรีนุดมวงศาครับไปติดเซฟของทางแก่นทองครับแล้วจะสวนกลับครับหัวหินพิทยาคม ยังสู้อยู่ครับ เบิร์นคืนหลังมาก่อนครับ จ่ายยัดเข้ากลาง